ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับไปรับกรงมานะครับ เป็นกรงสำหรับเลี้ยงไก่นะครับ แต่เราเอามาทำเลี้ยงอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้นะจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเนาะก็สำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าตั้งใจจะมารีวิวกรงให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกรงกันเลยนะไปกันเลยครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ โอ้มีเด็กรอรับอยู่ ก็สำหรับวันนี้ผมที่บอกว่าจะมารีวิวกรงก็จะเป็นกรงอันนี้นะครับ ก็เป็นกรงไม้นะครับ ซึ่งเลี้ยงไอ้ตัวนี้อยู่นะครับ อันนี้คือนายมอนิเตอร์นะครับท่าทางเอาเรื่องอยู่นะ ดูตั้งท่า น่าจะออกมาผึ่งแดดนะครับเช้าๆนะเพราะว่า อากาศตอนเย็นๆมันก็ตอนกลางคืนนะมันก็อากาศค่อนข้างหนาวหน่อยนะเขาก็น่าจะมาผึ่งแดดนะครับ ตัวนี้ซาวาน่ามอนิเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมตั้งใจจะเอามาเลี้ยงนี่แหละมอนิเตอร์อยู่แล้ว เพราะว่า มอนิเตอร์ผมเนี่ยพวกนายกับซาวาน่ามันยังไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเป็น มอนิเตอร์ตัวใหญ่เนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่ทนทานพอนะครับ ดู คือถามว่ามันทนเท่ากรงเหล็กไหมมันคงไม่เท่าหรอกครับ แต่ถามว่าถ้า สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยตัวยังเล็กอยู่ก็น่าจะใช้แก้ขัดไปได้ก่อนนะครับ มันก็ไม่ได้แน่นหนามากนะทุกคนดู ด้วยความที่มันเป็นไม้ด้วยแหละ แล้วก็เป็น ซี่ลวดเหล็กตะแกรงเหล็กแบบนี้นะครับ มันก็นั่นแหละน่าจะไม่ได้ทนมาก แต่ว่าสวยนะ พอเอามาตั้งดูแล้วมันสวยงามนะครับ แล้วก็ ด้วยราคามันก็ไม่ได้แพงมาก ผมก็เลยยอมที่จะจ่ายนะ แล้วก็ผมก็นำเอามาตั้งข้างในโกดังนะครับ เพราะว่าถ้าไปโดนแดดโดนฝนเนี่ย ด้วยความที่เป็นไม้เนี่ยอาจจะพังเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอามาตั้งในร่มนะ แล้วก็เมื่อตรงนี้เป็นตะแกรงเหล็กนะทุกคนเราก็สามารถนำหลอดไฟมาวางได้นะครับ กรงนี้เป็นกรงไก่นะครับ เดี๋ยวผมบอกราคาก่อนว่าผมได้มาที่เท่าไหร่นะครับสำหรับราคาที่ได้มานะครับก็คือ900นะครับ รวมส่งครับเขาส่งมาทางรถไฟเนาะ ก็ค่าส่งมา250อ่ะ แล้วรวมทั้งหมดเนี่ยมันคือ900ลองคิดดูว่าค่ากรงเท่าไหร่นะ ประมาณ650ป่ะหรือ750 750มั้ง650 650 650นี่นะหน้าตาของน้องนายมอนิเตอร์เลี้ยงได้นะครับ เพราะว่าแรงเขายังไม่เยอะ ถ้าแรงเยอะแล้วก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ เพราะว่ามันไม่น่าจะแน่นหนาเท่าเหล็กจริงๆนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็นระบบล็อกนะครับ ทุกคนก็ นี่ครับเราก็หมุน ปึ๊บ ตรงนี้เป็นบานพับสวยงามนะครับ แล้วก็เปิดปิดได้ นี่ช่องก็กว้างอยู่ นี่ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะสำหรับนายมอนิเตอร์เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อันนี้เป็นซาวาน่ามอนิเตอร์เคยรีวิวไปแล้วแต่คนละตัวกันนะตัวนั้นผมก็ปล่อยไปแล้วแหละ นี่นะ อันนี้ผมก็จัดแบบ ใช้ของที่หาได้ตามธรรมชาติเลยก็เป็นฟางนะครับ ช่วงนี้ฟางเยอะฟางข้าวนะ ใครที่หากรงอยู่นะครับ แล้วก็สเปคประมาณนี้ใช้ได้ราคาประมาณนี้ใช้ได้ก็แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าก็สวยนะ ถ้าเราเอาไปทาสีเคลือบอะไรอย่างเงี้ยก็จะสวยไปอีกนะครับ ถามว่าใหญ่ไหมใหญ่นะครับ สามารถใส่พวกมอนิเตอร์ตัวแบบเมตร2เมตรได้อยู่นะ แต่ น่าจะไม่ทนขนาดนั้นนะทุกคนก็ ลองดูนะครับ ถ้ารับสเปคได้รับเรื่องราคาได้ก็สวยงามนะครับ แนะนำเลยเนาะ โอเคครับ ทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกรงนะครับ เป็นกรงที่เอามาเลี้ยงมอนิเตอร์นะครับ แต่มันไม่ใช่กรงสำหรับมอนิเตอร์ เป็นกรงเลี้ยงไก่ เรื่องสเปคเรื่องราคานะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรับได้นะครับ ผมก็แนะนำนะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แล้วก็ พอเลี้ยงได้อะสำหรับไซส์เล็กๆพอเอาอยู่นะครับ แต่สำหรับตัวใหญ่ก็แนะนำเป็นเหล็กไปเลยดีกว่าเนาะ อันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ มันจะมีความโคลงเคลงด้วยตัวพัสดุอะไรต่างๆอยู่บ้างนะครับ ก็นั่นแหละถ้าใครรับได้ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะ อันนี้เอามารีวิวเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆว่ากรงไก่เราก็สามารถนำมาเลี้ยงมอนิเตอร์ได้เหมือนกันนะ แต่ความแข็งแรงทนทานอาจจะไม่มากเท่าเหล็กนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย